สวัสดี เอฟ ซี รถอีแตนของร้านสอเจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมจ่าบอยมีอีแตนมานำเสนออีกคันนะฮะ คันนี้เป็นสี่ล้อสโลเพลาลอยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ Plus นะครับ สิบสี่ แรง นะครับ ตัวนี้เครื่องดีมากครับ เดิมนะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมแน่นนิ่มมาก นะครับ เครื่องนิ่มๆเลย นะครับ สวยเดิมทุกจุดนะครับ สวยเดิมทุกจุด นะครับ สิบสี่ แรง เครื่องเดิมนะครับ ไม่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 ยังไม่แกะนะครับ ตัวนี้ไม่มีแกะนะฮะ ไม่ผ่านมือช่างนะครับ ตัวนี้ สวยนะครับ รถสวย รถเดิมๆจากอู่เลยนะครับ สีสันยังสวยงามอยู่นะครับ นะครับ ไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นไดสตาร์ท สตาร์ทกุญแจได้เลยนะครับ ไดสตาร์ทไดชาร์จพร้อมนะครับ อันนี้ มีเกียร์ slow นะฮะ ตัวนี้ห้าเกียร์เดินหน้า มีเกียร์ slow นะครับ ระบบไฟพร้อม นะครับ ไม้ยัง ยังเงาอยู่นะครับ ทีนี้ไม้ยังเดิมยังเงาอยู่เลยนะฮะ เบาะนะครับ พลาสติกหุ้มยังเบาะยังมีอยู่เลยนะครับ ใหม่มากนะครับ รถได้เดิมทุกจุดเลยนะครับ ไม่มีผุนะฮะ ตัวนี้ไม่มีดามไม่มีผุนะครับ มาดูช่วงล่างครับ ระบบเบรกเป็นเบรกน้ำมันนะฮะ ตัวนี้เป็นเบรกน้ำมันนะครับ ซัสซีหน้าห้านะครับ เป็นซัสซีหน้าห้าเดิมทุกจุดนะครับ สวยทั้งเส้นนะครับ เป็นเพลาลอยนะฮะ ของอีซูซุนะครับ ตัวนี้อีซูเอลนะครับ ยางสวยนะครับ ยางใช้ได้นานๆดอกหนาๆเลยนะฮะ นะครับ มียางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่พร้อมนะครับ ตัวนี้ ไปดูตอนท้ายครับ นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ พื้นกระบะสวย นะครับ พื้นดี แน่นหนานะครับ สวยทั้งสองฝั่งนะครับ ชัสซีสวยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สี สียังมีอยู่นะครับ สีส้มที่จากอู่เขา แต้มหัวน็อตไว้นะยังอยู่นะครับ เป็นสโลนะครับ ตัวนี้เป็นสโลปลายเกียร์นะครับ คานหน้าคานแท้ไม่มีตัดต่อนะครับ สวยเดิมทั้งเส้นนะครับ มีเล่มทะเบียนนะครับ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ สัดส่วนรถอยู่ที่ กว้างเมตรเจ็ดสิบห้ายาวสามเมตรห้าสิบไม่รวมที่นั่งนะครับ ไม่รวมที่นั่ง ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ รถจอดอยู่ที่ตำบลแสลงพันธ์อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้คันนี้ ขอบคุณมากครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ คันนี้ก็ <coughs> ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ